จริงๆแล้วทุกๆวันนี้นะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเลยเนี่ยนะครับคนไข้เวลาเดินเข้ามาหาหมอฟันในคลินิกเนี่ยจริงๆแล้วเขาอยากที่จะอุดฟันสีเหมือนฟันกันทุกคนเลยครับแต่ติดอยู่ที่ว่าการอุดฟันด้วยวัสดุสีเหมือนฟันเนี่ยมันมีคุณภาพที่ดีไหมเมื่อเทียบกับการอุดโลหะแบบเดิมจริงๆแล้วทุกคนก็คงจะทราบใช่ไหมครับว่าการอุดฟันเนี่ยก็จะแบ่งใหญ่ๆออกเป็น2อย่างด้วยกันก็คือการอุดด้วยโลหะอมัลกัมเป็นสีที่เป็นสีโลหะ แบบเดิมนะครับกับการอุดฟันด้วยวัสดุคอมโพสิตเรซินหรือว่าเรซินนะครับซึ่งภายหลังการอุดฟันแล้วเนี่ยก็จะได้ลักษณะของวัสดุอุดซึ่งเป็นสีที่เหมือนกับสีฟันธรรมชาติ จริงๆแล้วในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับวัสดุอุดฟันที่เป็นเรซินเนี่ยได้รับการพัฒนาขึ้นมาให้มีความแข็งแรงมากเพียงพอที่จะใช้ในการบดเคี้ยวได้เทียบเท่ากับการใช้วัสดุอุดฟันที่เป็นโลหะแบบเดิมเลยล่ะครับเพียงแต่ว่ามันก็ยังมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันอยู่ตรงที่ว่าการอุดฟันด้วยวัสดุโลหะเนี่ยทำได้ง่ายนะครับแล้วก็ภายหลังการอุดฟันเนี่ยก็ไม่มีอาการมักจะไม่มีอาการเสียวฟันตามมาครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังราคาถูกกว่าแต่การอุดฟันที่เป็นโลหะเนี่ยก็ยังมีข้อเสียตรงที่ว่าภายหลังจากการอุดฟันเนี่ยนอกจากความสวยงามที่มีไม่ค่อยมากแล้วเนี่ยนะครับก็ยังจะต้องใช้เวลารอประมาณ 24 ชั่วโมงถึงจะมีความแข็งแรงพอที่จะใช้ในการบดเคี้ยวได้ในขณะที่การอุดฟันด้วยวัสดุเรซินเนี่ยนะครับภายหลังจากการอุดฟันเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานใช้เคี้ยวได้เลยทันทีเพียงแต่ว่าการอุดฟันด้วยวัสดุเรซินเนี่ยเทคนิคมันค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟครับ การที่ภายหลังการอุดฟันเนี่ยนะครับอาจจะมีการเสียวฟันได้บ้างครับหลังจากการที่วัสดุอุดฟันเนี่ยมีการหดตัวเนื่องจากว่าวัสดุอุดฟันด้วยเรซินเนี่ยนะครับจะต้องใช้เครื่องพิเศษเป็นเครื่องฉายแสงเนี่ยนะครับในการทำให้วัสดุเรซินเนี่ยแข็งตัวการแข็งตัวของวัสดุเรซินเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของน้ำภายในท่อที่อยู่ภายในเนื้อฟันซึ่งก็จะทำให้เกิดอาการเสียวฟันขึ้นได้บ้างครับแต่ในภาพรวมแล้วในปัจจุบันนี้นะครับการอุดฟันด้วยวัสดุเรซินสีเหมือนฟันเนี่ยมีคุณภาพเพียงพอที่จะใช้ในการอุดฟันสำหรับการบดเคี้ยวอาหารได้ครับ